สวัสดีทุกคนวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันเกิดของแม่พี่ และด้วยเหตุนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ และก็แน่นอนนะครับผมวันเกิดก็ต้องมีเค้กนะครับ และเค้กที่ผมเลือกก็จะเป็นร้านผึ้งน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเค้กที่มีรสชาติอร่อย แล้วก็หวานไม่เลี่ยนจนเกินไป และนี่ครับน้ำที่คุณแม่ของพี่ชอบ น้ำคุณยาย ยังไงครับ ก็แฟนตา มีแต่แฟนต้าพรามพรามตกไปหนึ่งมุก ส่วนขนมกรุบกรอบนั้นก็ไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ เพราะว่าคุณแม่ผมไม่กินอะไรเลยนะครับ ก็นอกจากเลเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ และเรียบร้อยครับผมของทั้งหมดของเราก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยความที่ผมเป็นคนที่รักนะ แต่ไม่แสดงออกนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถแบบฮ่า Happy Birthday นะครับแบบแสดงออกแบบนั้นผมมันเคอะเขินนะครับ ผมก็เลยทำการเซอร์ไพรส์อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยเราจะตั้งกล้องไว้ในบ้านแล้วก็จะปิดไฟทุกอย่างและทำเป็นว่าผมออกมา stream ข้างนอกนะครับ และจะมาดู reaction ของคุณแม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไง และมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมแอบซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้กับคุณแม่นะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของคุณแม่นั้นใช้งานมาประมาณ 5 ปีแล้วครับ เครื่องก็ช้า เปิดเครื่องก็ไม่ค่อยติดนะครับที่สำคัญคือแบตชาร์จไม่เข้านะครับ ก็เลยซื้อโทรศัพท์ขึ้นใหม่เพื่อที่ไปใช้งาน
I slow the whole world down for you. If you want me to, I'll make it all
ลูกชาย
up to you. If you want me to, I slow the whole world down for you. If you want me to, I'll leave it all up to you.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Happy Birthday คุณแม่นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เหมือนใครเขานะครับไม่ได้มีเงินทองจนทำให้คุณแม่สบาย แต่ว่าผมก็จะจัดวันเกิดให้กับคุณแม่ทุกปีเท่าที่จะทำได้ หลายคนอาจจะมองว่า การจัดวันเกิดก็เหมือนมันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ แต่ว่าสำหรับผมถึงแม้ผมจะไม่มีเงินหรือมีทองใดๆนะครับ ผมก็อยากจะจัดวันเกิดให้คุณแม่ทุกปี เพราะว่าชีวิตของคนนั้นมันสั้นมากมายนะครับ ก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้ก็ Happy Birthday นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์ให้ผมได้นะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กับทุกคน วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่ เมื่อเกิดต้องการครับ